ใช้แบงค์สิบใบเดียว ผมลดให้เลยสองแสนนะส่วนคนแชร์ให้สองหมื่นมาวันนี้ MU-X ครับเห็นออกใหม่ว่าต้องใช้เงินประมาณสองแสนครับแต่มาหาป๊อปวันนี้บอกครับพี่เอาแบงค์สิบมาคันนี้ผมลดให้เลยสองแสนครับลูกค้า ไม่ต้องใช้หรอกสองแสนใช้แค่สิบบาทพอเหลือเก้าแสนกว่าบาทด้วยนะครับแค่นี้เก้าคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลขเก้าเข้ามาพี่จัดส่งลงแม็กให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มแถมครึ่งปีแรกผ่อนแค่ เก้าพัน นะเป็นไงพี่ ของจริงใช้แค่แบงค์สิบใบเดียวพอนะฮะคนซื้อสองแสนเลยนะแค่นี้นะฮะส่วนคนแชร์ให้สองหมื่นมาวันนี้แชร์ยังเออโอเคปะนี่ฮะลองดูครับอืม <laughs> โอ้ยจะ shot feel ไปไหนนี่นะแล้วผมบอกเลยเสน่ห์ของ MU-X เนี่ยคือมันโคตรดีตรงไหนเบาะมันพับเรียบได้นี่ครับพับเบาะเรียบได้รถเจ็ดที่นั่งนะแล้วเป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่พับได้เห็นไหมมันเรียบอย่างนี้เลยนะดูดิ โอ้ ว่าไงครับสันเขื่อน ข่าวต้องนะกลับมานะแต่ช่วงนี้อากาศร้อนนะใจเย็นนะฮะอ่ะลองดูครับโคตรสวยฮะและบางคนบอกโห นี่มันรถตัวหน้าใหม่ป้ายแดงหรือเปล่าถูกต้องครับลูกค้านี่คือรถหน้าใหม่ตัวป้ายแดงครับรถเพิ่งใหม่หมื่นเดียวประมาณปีเดียวมั้งคันนี้นะใครอยากได้ต้องด่วนแล้วพี่เก้าคนแรกเท่านั้นครับที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดได้แบบคอมเมนต์เลขเก้าเลยนะแล้วโทรไปที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่หรือ add ไลน์ไปที่ แอท พี โอ พี เค คันนี้เหมือนที่บอกพี่ออกใหม่ใช้เงินมาสองแสนออกรถแต่มาหาผมครับใช้แบงค์สิบใบเดียวผมลดให้เลยสองแสนนะจบนะฮะส่วนคนแชร์เอาไปอีกสองหมื่นนะหลังขายอีกสองปีเครดิตดีดอกเบี้ยสองบาทขอบคุณครับ